สวัสดีสุภาพบุรุษและสตรีทั้งหลาย คนเก่งอย่าลองของ คนท้องอย่าร้องทัก โอมกราอยากจะมีเวทมนต์สักหนึ่งหน จะเสกให้สกอยตบกันแย่งผมอะเสกรอเรือให้ไม่ต้องกระดกลิ้นกระดกซ้ายกระดกขวาไม่อยากจะคายลิ้นทิ้ง อยากจะเป็นพ่อมดสักหนึ่งวัน จีบอาหมวยไม่ติดจะทำคุณใสใส่มัน ปกติต้องจ่ายรักครั้งละ2,000 ต่อไปนี้จะมีเมียเป็นชิ้นเป็นอันแล้วอะอับดุลเอ้ย คนเก่งอย่าลองของคนท้องอย่าร้องทักเดี๋ยวช็อกนะอับดุลเอ้ย จีบมา10 ปีมึงไม่ชายตากูจะป้ายยามึงอะหมวย อ้อ เย้ มันเลิกกึกกึยมันเลิกกึกกึย อาหมวยจงลืมคนนั้นคนโน้นจงรักแค่เพียงคนนี้คนเดียวเท่านั้นน่ะอาหมวยจงลืมคนนั้นคนโน้นจงรักแค่เพียงคนนี้คนเดียวเท่านั้นฮ่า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 ยายมียายมอยเป็นคุณยายของอาหมวยขายหมีขายหวยเลี้ยงอาหมวยด้วยหอยตอนไปสู่ขอเจอน้องแนน